สวัสดีครับ กระผมหมวดวุฒิหรือคนไทโคครับ ต้อนรับพี่น้องขอรับชมช่องคนไทโคกาลจักรครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลากลางบ้านบ้านห้วยแก้ง ตำบลห้วยแก้งอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับพี่น้อง ครับสิพาพี่น้องมาเบิง บรรยากาศ บุญเดือนสามครับ บุญเดือนสามบุญเขากี บุญกุ้มเขาใหญ่นะครับ ของพี่น้องชาวบ้านห้วยแก้งครับ นะฮะปีนี้เพิ่นเอาหลายอยู่นะฮะ ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง กดแชร์ผมในเด้อครับ
อังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะ มาตุปุปา ปาสาทัง ธัญญราสิง จุติอันทัง สะปริวารัง ภิกขุสังฆัสสะ โอโนสยามะ
เอ่อครับ พิธี ถวายภัตตาหารถวายข้าวเปลือกข้าวจีปราสาทเพิง เสร็จสิ้นลงนะครับพี่น้องสาธุเอานะครับ อุทิศให้ผู้ใดเจ้ากรรมนายเวรบรรพบุรุษ นำโดย ท่านนายกจักริดศิวลม ท่านรองแสงจันทร์ท่านรองอุทัยอ่างแก้ว ท่านเลขาอำเภอคุณแม่คำแปงขันทองนะครับ เชิญครับคุณยายครับ แต่ว่าเขานี่ฮู้แล้วว่าห้าสิบเก้ากระสอบ
ปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิโอปนรโสยถามณีโชติ วิโภคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพรหมจาริ
เขานะครับลงทะเบียนรับเงิน นะครับแล้วก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือกำลังศรัทธาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องนะครับได้มาร่วมทำบุญ แทนความเขาเจ้าเนาะตะกี้ถามว่าเป็นได้ได้เขาพอได้กินได้ทานอยู่นะครับ พี่น้องก็บ่ลืมทานนะครับก็ดีแล้วนะครับได้กินได้ทาน นะครับเงินก็ได้ห้าหมื่นแปดพันกว่าบาทอยู่นะครับเขาก็ห้าสิบเก้ากระสอบก็สิขายให้คนในชุมชนนี่แหละนะครับ อันคันคนในชุมชนเอาบ่เบิดซื้อบ่เบิดก็จังสิให้พ่อค้า นะครับเขาผมคาดว่าคงจะเบิดอยู่เพราะว่า บางเฮือนก็ แข่งกับทางคณะกรรมการ นะครับนะครับ ได้
พอดีเอาบุญนะครับผมตกน้ำพอดี นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีเลยนะ ร้อยแปดสิบวันขึ้นไปนะครับก็จะคุ้มครองนะครับ สำหรับสวัสดิการนะครับ เด็กยากจนเรียนดีนะครับสำหรับกองทุนสวัสดิการนะครับเป็นข่าวจากทาง ที่ว่าการอำเภอกุดชุมนะครับ โครงการ นะครับ หลังเลยนะครับ พี่น้องเข้าไป ร่วมกันนะครับ เป็นการมอบผ้าห่มที่ออกมาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ พี่น้องแถวบ้านไป